คำแนะนำสำหรับคนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันรัฐไม่ได้ สาเหตุเนื่องจากแอปพลิเคชันรัฐที่โหลดมาเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่จึงขอแนะนำดังนี้ คนที่ติดปัญหาลงทะเบียนไม่ได้ให้ลบแอป และทางรัฐแล้วลงใหม่ จากนั้น กดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเงินดิจิตอล10,000 บาท วงเล็บสีเขียว ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่า เราโหลด แอปมาตอนที่ ยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่ทำให้ใช้งานไม่ได้ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐลงทะเบียนเงินดิจิตอลได้ทั้งทางสมาร์ทโฟน iOS iPhone App Store และสมาร์ทโฟนระบบ Android Google Play ดังนี้ แอปพลิเคชัน App Store บน iPhone 1. เปิดแอปพลิเคชัน App Store กด 2 กดปุ่มแว่นขยาย เพื่อค้นหาแอปพลิเคชัน 3. พิมพ์ทางรัฐ 4. กดปุ่มติดตั้งหรือ Install แอปพลิเคชัน Google Play บนสมาร์ทโฟน ระบบ Android 1. เปิดแอปพลิเคชัน Play Store 2. กดปุ่มแว่นขยายเพื่อค้นหาแอปพลิเคชัน 3. พิมพ์ทางรัฐ 4. กดปุ่มติดตั้งหรือ Install ถ้ามีปัญหาลงทะเบียนไม่ได้ให้ติดต่อที่ 1. เว็บไซต์ www.digitalwallet.go.th 2. เว็บไซต์ www. กระเป๋าเงินดิจิตอลรัฐบาล.ไทย 3. โทรสายด่วนดิจิตอลวอลเล็ตโทร 1111 ตลอด 24 ชั่วโมง